การขายสไตล์สริยาใครที่อยากจะเพิ่มเติมเทคนิคตัวเองก็ติดตามไปแต่ละเรื่องนะคะว่าเวลาเราไป ขยายธุรกิจแบบไหนจะใช้เทคนิคแบบไหนกับคนแบบไหนนะคะแต่พี่มาย้ำมีหลายคนยังงงว่าเอ๊ะ1 ทุ่มเนี่ยที่พี่บอกว่าทุกคนไปดูแล4คนของตัวเองแล้วก็ลงลึกตามไป4ชั้นนะคะลองดูนะคะเดี๋ยวพี่สมมุติตัวพี่ค่ะ สมมุติว่าพี่เป็น upline ค่ะแล้วมีอาจารย์นงรัตน์อาจารย์ทิติภาอาจารย์ธัญลักษณ์อาจารย์บานชื่นอาจารย์อรไทยเนี่ยเป็น downline ถ้า4คนนี้ยังทำงานไม่เป็นคำว่าทำไมเป็น ขายโอกาสชีวิตก็ไม่เป็นขายโอกาสทางการเงินก็ไม่เป็นสินค้าก็ไม่เป็น ไปติดตาม downline ก็ไม่เป็น4คนนั้นจะลงไปสอนคนอื่นไม่ได้จะต้องมาเจอพี่ค่ะทุก1 ทุ่ม ต้องเจอค่ะแต่สมมุติว่าเอาอาจารย์นงรัตน์เป็นทำงานเป็นแล้วอาจารย์นงรัตน์ต้องไปพบคน4คนไม่ต้องมาพบพี่แล้วค่ะแต่ในสัปดาห์หนึ่งพี่จะไปเอาประสบการณ์ที่พี่สร้างอีก3คนนะคะไปเล่าให้อาจารย์นงรัตน์ฟังหรือทุกคนฟังสรุปมาแล้วก็เอาดูผลงานว่าไอ้สายที่1มันเป็นอย่างนี้สายที่2ที่ผู้นำเป็นแล้วไปขยายยังมีอะไรขาดตกบกพร่องเพราะฉะนั้นคน ที่ ไม่ต้องเจอ upline จะเจอ upline ได้สัปดาห์ละครั้งเหมือนที่เราคุยกันไว้นะคะส่วนคนที่ไม่เป็นนะคะเอามาค่ะแล้วมาดูว่าผู้นำที่ไม่เป็นมีผู้นำเกิดขึ้นข้างล่างไหมถ้าผู้นำเกิดขึ้นนะคะเขาจะต้องมาเรียนรู้กับ upline ของเขาที่ยังไม่ผ่าน แสดงว่าถ้าเราสอน4คนไม่ได้แล้วบังเอิญไปเจอ downline work work ข้างล่างคนเป็น upline ก็ต้องเอามารวมแทนที่จะสอน4คนก็สอนหลายคนเพราะอะไรคะเพราะลูกของคุณไปสอนหลานไม่เป็นเพราะคุณอย่าปล่อยลูกที่สอนไม่เป็นไปนั่งคุยกับ4คน เขาพูดเรื่องอะไรปัญหาอะไรก็วิเคราะห์ไม่ได้นะคะ เคลียร์ปัญหาไม่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเข้าใจนะคะว่า1 ทุ่มตรงเป็นเวลาที่มาคุยว่าทำไม ใน4ชั้นที่เรารับผิดชอบชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ของคุณน่ะทำไมคนนี้ถึงหลับไปก็มา upline ก็จะ upline ที่จริง upline ก็รู้ปัญหาอยู่แล้วก็มาดูว่าวันนี้ เราเปิดใจเขาเรื่องอะไร แล้ว เราจะตามเขาเรื่องอะไรซึ่งมันจะมีทั้งอาทิตย์เลยค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อ downline คนไหนยังทำไม่เป็นต้องเกาะติดที่ upline ทำอะไรทำงานเป็นค่ะนะคะไม่ใช่ว่าต่างคนต่างก็เปิด4คนพบ4คน แล้วก็ไปใช้คุยกันอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่เรื่องจริงๆอ่ะเอาความรู้สึกตัวเองไปสอน downline ไม่ได้ค่ะ เหมือนอย่างเช่นที่ลงทำภาคสนามก็เจอค่ะ เจอปัญหาค่ะ ปัญหาว่าหนึ่งเวลาทำงานแล้ว เวลา after meeting ก็เจาะไม่ลึกว่าควรจะยังไงเราก็ดูสิคะว่าสิ่งที่นั่นคือเราต้องพูดโอกาสของชีวิตอิสรภาพทางด้านการเงินสุขภาพแล้วก็เวลาชีวิตที่ไร้สบายดูซิว่าเราไปทำแล้วเวลาเราไปสปอนเซอร์เนี่ย upline ที่ทำงานเขาไปทำจุดไหน แล้วเราเป็นยังไงแล้วเรามาปรับว่าที่ก่อนเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเอามีคนที่สปอนเซอร์แล้วยังปิดไม่ลงเราก็ต้องเป็นไงคะ เราก็ไป after meeting ว่าทำไมถึงเชิญคนมาแล้วถึงยังปิดไม่ลง ต้องอย่างนี้ค่ะถ้าเรายังทำงานไม่เป็นให้ไปอยู่ในห้อง ที่ผู้นำเขาทำเป็นไงอย่าไปสอนคนอื่นทั้งที่คุณยังเรียนไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้น4คนนะคะ4คนถ้ายังไม่เป็นต้องดูแล4คนค่ะเมื่อ4คนทำงานเป็นนะคะหรือว่า1คนปล่อยเขาว่า ต้องให้เขาแยกครัวค่ะ ไปเลี้ยงชีวิตตัวเองจากสิ่งที่เราสอนค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องไปเปิด4คนแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะไม่มีความรู้ไม่ได้นะคะ มันเดี๋ยวพี่จะลงลึกในเรื่องนี้เวลาเราแต่ละวันที่เราคุยเรื่องเทคนิคกันนะว่าจะสอนอย่างไรเหมือนอย่างเช่นสปอนเซอร์โดยเขาไม่รู้สึกว่าถูกสปอนเซอร์นะคะขายอย่างไรให้เขารู้สึกว่า ไม่ถูกขายอย่างเงี้ยนะคะก็ลองมาดูในแต่ละนั้นแล้วก็ ตอนเช้าก็คงจะต้องขอความร่วมมือให้อาจารย์นงรัตน์พูดว่าแต่ละโรคแต่ละโรคในสัญญาณของร่างกายมันจะแสดงออกอย่างไรเนี่ยมันจะปิดการสปอนเซอร์หรือปิดการขายได้ง่ายมากนะคะอันนี้พี่ย้ำเพราะฉะนั้นคนไหนที่คิดจะทำธุรกิจแล้วก็มีหลักสูตรในการบอกต่อองค์กรของตัวเองคุณจะต้องไม่พลาดในเรื่องราวทั้งสัปดาห์นี้นะคะทั้งสัปดาห์นี้ควรจะเก็บเกี่ยวไว้นะคะแล้วคนที่คิดว่าอ๋อไปดูคลิปก็ได้ไม่เป็นไรพยายามทำตัวเองให้ว่างเพราะขณะที่คุณฟังแล้วคุณไม่เข้าใจคุณสามารถที่จะเก็บปัญหานั้น ได้สุดในตอนท้ายนะคะวันนี้ เนื้อหาสาระวันนี้ก็น่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยปลุกวิญญาณขึ้นมานะคะเป้าหมายชัดเจนจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ปีใหม่อย่างไรแต่เอา แต่ตุ นี้ก็ เริ่ม การขายความคิดนะคะรู้ อย่างไร ต้องเตรียมไว้นะคะก็อยากจะเรียนเชิญผู้นำต้นแบบท่านแรกมาแสดงความคิดเห็นเชิญค่ะ มีไหมคะผู้นำต้นแบบ
ก็เรียน ค่ะเรียนยังไม่หลับค่ะ <laughs> ฟังจนเพลินตื่นเต้นว้าวกับไอ้เครื่องสำอางนั่นแหละต้องเจอหน้าอาจารย์นงรัตน์ให้ได้อาจารย์ปริยานะคะชอบมากเลยนะคะ เรียนท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์นะคะท่านอาจารย์สริยาโภคินศิรกุลเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าลั่นกลองรบแล้วนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือแต่ตัวเราอย่างเดียวนะคะว่าจะพร้อมกับผู้นำไหมนะคะคือสิ่งที่สำคัญนะคะจากการที่เปิดใจเลยนะคะที่อาจารย์ตามท่านอาจารย์สริยานะคะ บอกว่าสุดยอดขงเบ้งจริงๆเลยนะคะคือเคล็ดลับของท่านวิทยายุทธละเอียดอ่อนมากเลยคือถอดออกมาจากคนที่เขาเรียกว่า ไม่ใช่ชมนะคะคือยอมรับนะคะเพราะว่าละเอียดอ่อนแล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตนะเก็บนะอาจารย์นงรัตน์เป็นคนที่ลอกเพื่อนเร็วมาก <laughs> เอาแต่ของดีๆมานี่คือถนัดนะคะ คือสุดยอดมากเลยเราพยายามฟังแล้วก็วิเคราะห์มันเหมือนมีความรู้สึกว่าการที่จะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องยากๆอะค่ะ ท่านอาจารย์นี่มาสอนให้เราแบบให้มากเลยนะคะ คือหลังจากที่เราไปฟังแล้วคือความรู้สึกอะนะคะ เราอาจารย์ก็สามารถที่จะก๊อปปี้นะคะก็ปรากฏว่า คนที่เราไปคุยเขาปิดตัวเองหมดเลยเหมือนกันนะคะนี่คือเทคนิคที่สำคัญมากๆเลยนะคะวันนี้อาจารย์มีความมุ่งมั่นไม่ว่าท่านประธานนะคะหรือท่านอาจารย์สริยานะคะคือมุ่งมั่นจากจิตวิญญาณจริงๆนะคะให้ไฮเวิร์นช็อปนี้ค่ะโตแบบถาวรแบบคนมีองค์ความรู้ไม่ใช่โตแป๊บแป๊บฟูฟูนะคะแล้วก็จิตวิญญาณของเราอยู่ด้วยความรักด้วยความผูกพันด้วยความศรัทธานะคะอาจารย์เชื่อมั่นว่าถึงเวลาของเราแล้วนะคะที่ไฮนะคะที่จะเดินแบบเขาเรียกว่า แกนนำที่เข้มแข็งอะค่ะคนที่มีความรู้จริงเพราะอาจารย์เชื่อมั่นว่า จากการที่ลั่นกลองรบครั้งนี้ คืออาจารย์ก็มีทักษะทุกอย่างเลยเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์ของคนสำเร็จประสบการณ์ตกผลึกมานะคะ ในการที่จะนำเรานะคะอาจารย์ก็อยู่หลายปีนะแต่ยังเคารพ เขาเรียกว่าเคารพแม่ทัพใหญ่เลยว่าเก่งกาจมากเลยนะคะในการทำงานแล้วก็สามารถที่จะปิดการขายได้ทะลุทะลวงนะคะคือพอไปฟังแล้วมีพลังนะคะ เดินตามอย่างเดียวตอนนี้ฟังเดินตามอย่างเดียวนะคะหน้าที่ของเราเรียนรู้นะคะแล้วก็อย่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวามันไม่มีประโยชน์ เก็บแต่ละวันนะคะลงไปปฏิบัตินะอาจารย์ควังท่านอาจารย์สยาอาจารย์ลงเก็บไปปฏิบัติหมดเลยแล้วมาถ่ายทอดให้พวกท่านด้วยบางครั้งนะคะเพราะมันสิ่งที่วิชาแบบนี้มันยากมากนะคะที่เราจะได้เดินตามแล้วก็ท่านให้แบบชนิดที่เขาเรียกว่ายิ่งเกินร้อยอะค่ะ นะเกินร้อยนะคะ70 ปีแล้วพลังเกินร้อยนะคะแล้วก็สวยขึ้นทุกวันทุกวันมากกว่าเดิมนะคะจากสิ่งที่ท่านปฏิบัติ คือทำจริงนะคะเป็นรูปแบบจริงเห็นผลลัพธ์จริงนะคะเพราะฉะนั้นเราพร้อมหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นจับมือกันนะคะผู้นำหลายคนลั่นกลองรบแล้วท่านพร้อมกับเราหรือยังนะคะขอให้เป็นมนุษย์เงินล้านภายก่อนสิ้นปีใหม่นี้ทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะเรียนเชิญผู้นำของสายอาจารย์นงรัตน์เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมไพโรจน์ เลขจิตครับสายอาจารย์นงรักนะครับ กราบเรียนท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ อาจารย์ศรียาโภคินศรีกุล ครับ วันนี้ทำให้มองเห็นภาพ มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ของโลกนะครับไอเวิร์กช็อปซึ่งก็ตรงตัวอยู่แล้วแหละ จากความวิสัยทัศน์ของท่านประธาน ที่มาบอก พวกเราวันนี้ว่า ในการที่จะ forward ไปข้างหน้านะครับ ท่านเตรียมอะไรที่รองรับตรงนี้ นี่คือความมาตรฐานความยิ่งใหญ่ ของไอเวิร์กช็อป นะครับ แล้ว สิ่งต่อมา ก็คือบรรดาครูบาอาจารย์ ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ ให้พวกเราอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอะครับ แล้วสิ่งที่ท่านสอน ไม่ว่าตั้งแต่ เช้า 5 โมง นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็นำไปสู่หลักสูตร ที่ว่า เราจะต้องเดินไปให้ถึง ก็คืออิสรภาพทางด้านการเงิน อิสรภาพทางด้านเวลาอิสรภาพทางด้านสุขภาพ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา ที่เป็นเจตจำนงของผู้ก่อตั้ง ที่จะให้ความสุขกับพี่น้องชาวไทยและชาวโลก นะครับนี่เป็นภาพกระบวนการที่ใหญ่ หลังจากที่ได้เรียนมาเนี่ย แล้วเป็นเรื่องจริงนะครับ การที่จะไปสปอนเซอร์คนเนี่ยถ้าใจเขาไม่เปิดเนี่ย ทำยังไงก็ทางปากใต้นะเขาเรียกว่าชนไปถอยไปนะกลัว ไม่สู้ครับ เขาไม่มีส่วนร่วมในวงสนทนากับเรา พูดกับเราแต่ตา อะไรนี่ก็ไปมองข้างๆอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเนื่องจากใจไม่เปิดที่จะรับเพราะยุทธวิธีในการโจมตีคือการเปิดใจอย่างที่อาจารย์สุริยาท่านสอนและเน้นย้ำผมเองเคยไปนั่งสังเกตการณ์ที่ท่านปฏิบัติงานเพราะว่าก็เป็นลูกศิษย์รุ่นเล็กนะก็ไปนั่งสังเกตการณ์ ก็จับได้ว่าไอ้ความเป็นจริงของมนุษย์นะทุกคนมีความต้องการนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเขาจะเปิดกับเราเนี่ยเมื่อไหร่ ถ้าเขาเปิดกับพวกท่านเมื่อไหร่แล้วก็ตรงนั้นแหละครับเป็นโอกาสทองที่เราจะเข้า อย่างวันนี้เองเนี่ยผมก็ไปกับท่านอาจารย์วิสุทธ์ นะครับ ก็ไปหาพรรคพวกหาน้องชายผมนี่แหละ นะ ก็เป็นอะไรที่เป็นกรณีศึกษาทั้งหมด ที่เราจะได้รู้ ที่จะนำมาร้อยเรียงเป็นประสบการณ์ที่จะเดินต่อ นะครับ นี่แหละพอเรามี ตอนเราเรียนเราต้องใช้เวลาทั้ง20 ปีพี่น้องครับ แล้วอันนี้พอนิดนิดพอเจอประสบปัญหาอะไรต่างๆนั่นแหละคือวิทยายุทธทั้งนั้น คนที่ไม่เคยล้มเหลวนะครับหมดสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการล้มเหลวก็คือบทเรียนที่เราจะนำไปพัฒนา สู่ความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ตามมาอีกตัวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า product ในเรื่องที่คัดสรรมาอันนี้ต้องยอมรับ ผมเห็นที่อาจารย์ลงปั๊บเนี่ยมันมีความคิดขึ้นในสมองเลยว่าน้องสาวเราต้องสวย ผมมีน้องสาวเป็น นายกนะครับของคลองน้อย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ ก็คิดถึงคนที่สวยอะนะคนมีตังก็เป็นโอกาสดีที่จะเลือกในสิ่งเหล่านี้ แล้วพอเห็นการจัดการวาง นี่คือศิลปะ เพราะนั้นไฮของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่พร้อมทุกเรื่อง อย่างการขยายองค์กรก็ผมดูแล้วก็คือเป็นศิลปะนะ เป็นศิลป์ในการที่จะขยายให้องค์กรเราเติบโต นี่ศิลปะ พอจับหลายๆตัวมารวมกันเป็นโซนเป็น section เป็นสัดส่วนที่ balance ที่อาจารย์สุริยาจัดมันเป็นความดึงดูดความต้องการความ need ของผู้พบเห็นนะครับแม้เมื่อวันนี้ผมเป็นผู้ชาย มองแล้วก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ส่งไปให้น้องสาวเรียบร้อยแล้วบอกว่าอย่าลืมนะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องสวยอย่างเดียวไม่ต้องเกรงใจใครต้องสวย เพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเรามองเห็นเราเปิดใจได้เราขยายธุรกิจได้ธุรกิจเรา action ตลอดไม่หลับนะ เครือข่ายของเราไม่หลับเพราะเราคือ มัน network ที่สีขาว เป็นสิ่งที่จับต้องแล้วไม่มีพิษมีภัยมีแต่คุณและสร้างความสำเร็จให้กับพวกเราทุกท่านครับขอบคุณครับ
เยี่ยมค่ะ อย่างนี้ททท.ทำทันที เดี๋ยวพี่จะให้เวลาคุณไพเราะนะคะ ส่งให้น้องสาว เดี๋ยวคุณไพเราะก็พาไปที่นายกต้องสวยค่ะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวสุขภาพดีด้วยนะคะ แล้วก็ลองทีมนายกกี่คนก็สามารถที่จะ ให้พี่สัมผัสหน้าได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ยิ่งผู้ชายนะคะ ไม่เคยแก้มย้อยมีหนงมีเหนียงนี่โอ้ยรับรองเลยนะคะ ลูบทีเดียวเคลิ้มหลับไปเลยละค่ะนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปขออีกสักท่านหนึ่งนะคะ ผู้นำของสายของอาจารย์อรไทยเชิญค่ะ มีไหมคะ ผู้นำของท่านอาจารย์อรไทยมีไหมคะ หลับ โอเค ค่ะข้ามไปผู้นำของสายอาจารย์ทิติภาเชิญค่ะ มีไหมคะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะพิชยาพิยตาจากเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับแพ็กเกจที่ได้ดูของอาจารย์ วันนี้สุดยอดมากค่ะ เห็นแล้วก็อยากใช้ เห็นแล้วก็อยากบอกต่อ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาทุกวันทุกวัน แล้วก็ฟังทุกวัน ก็เอามาปฏิบัติกับตัวเอง แล้วก็สินค้าตรงนี้คือว้าวที่สุดเลย แต่ไม่ใช่ว่าแค่สินค้าอะไร ความงามนะคะ จะมีสินค้าอย่างอื่นด้วยที่อยู่ ที่ได้บอกต่อกับเพื่อนๆกับญาติพี่น้องค่ะ ของบริษัทให้ทุกอย่างดีที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ตัวเองก็จะทำให้มันได้ที่สุดของ กับทุกๆครั้งทุกๆวันที่ผ่านมา ถึงจะไม่มีสี่คนติดตัวให้มัน
เสียงเบาจังค่ะ
เสียงเบาเหรอคะขอโทษค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
เน็ตไม่ค่อยดีค่ะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ การลงมือทำการ มองผู้หวังมองเป้าหมาย ที่เราจะไปบอกต่อบอกให้เพื่อนๆทุกคนได้รับรู้ ของสิ่งที่ดีๆของบริษัทไฮเวิร์คช็อปของเราค่ะ และตัวดิฉันเองก็ ภูมิใจ ดีใจเชื่อมั่นในทุก ท่านทุก ท่านประธานนะคะทั้งอาจารย์ทั้งผู้นำทุกท่านที่ให้ความรู้ ที่พร่ำสอนมาตลอดและให้เราติดตามมาโดยตลอดและสินค้า ดีที่สุดของบริษัทไฮเวิร์คช็อปค่ะ ค่ะก็ขอบคุณมากที่ได้มาเจอกับอาจารย์ปริญญามาเจอกับ อาจารย์ทิติภาพี่สาวพิเศษ และ ผู้นำที่ ให้ความรู้มาโดยตลอดค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ ฮัลโหล ที่พูดจบไปเมื่อกี้อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อยู่จัง ที่ได้ยินเมื่อกี้น้องก็พูด
น้องนีอภิชยาพิรตาค่ะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะน้องมีรับนัดพี่นะคะมีใจมุ่งมั่นที่จะทำอย่างนี้ยังไม่เจอคนจริง4 คนพี่จะขึ้นไปเชียงใหม่แล้วจะหา4 คนให้จนเจอในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ลองเตรียมดูว่าจะให้พี่ขึ้นไปวันไหนคนที่มีความหนักแน่นในการที่จะสำเร็จนะในบางครั้งนะคะเราอาจจะไปหาคนที่เขายังไม่มีบุญจะเป็นคนรวยอย่างเราค่ะเพราะเราต้องค้นหาคนรวยที่จะมีเงินเป็นล้านๆมีแค่ 5% ค่ะมันไม่ใช่มาอยู่รออยู่ที่หน้ากระไดบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นต่อหาต่อไปค่ะแล้วก็ลองนัดดูนะคะว่าจะให้พี่ขึ้นไปเชียงใหม่วันไหนพี่จะอยู่จนกว่าน้องมี4 คนครบเอาที่ในภาคเหนือเนี่ยเอาใน เนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยนะคะ จดบันทึกไว้ด้วยนะคะชื่อจริงชื่ออะไรแล้วไม่รู้นะคะ ก็ตรงนี้ก็เห็นว่าบอกได้เลยนะคะว่าของเรานะมีเคล็ดลับอีกมากมายลองมาติดตามฟังในแต่ละวันว่าพี่จะเอาเทคนิคอะไรมาบอกนะคะ ก็เรียนเชิญผู้นำต้นแบบปิดท้ายรายการค่ะ เฮลโลมีผู้นำเรียนเชิญผู้นำต้นแบบปิดท้ายรายการและปิดการประชุมให้พี่ด้วยนะคะ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ค่ะ อาจารย์ศริยาโภคินศิลกุลค่ะ ทิติภาสิริวัฒนกุลนะคะ ก็เหมือนที่อาจารย์นวัฒน์บอกนะคะ ตอนนี้อาจารย์ศริยาลั่นกองทัพแล้วนะคะ จะออกลบแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนเตรียมพร้อมทุกคนตื่นเต้นค่ะ โดยเฉพาะหนูเองโดนอาจารย์ศริยาประชุมกระตุ้นตอนช่วงเช้ามาแล้วเนี่ย ก็ถือว่านอนไม่หลับเลย ก็ตื่นเต้นกันนะคะ แล้วก็ การทำงาน จริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่ท่านประธานบอกนะคะว่า สำคัญที่สุดคือเราดูแลสี่คนแล้วสี่คน เข้าใจและรู้เท่าเรา เรียนรู้อย่างเรา มันก็สามารถที่จะมีคนเป็น ข้างล่างเราเป็นระดับ500,000ระดับหลายหลายแสนระดับล้านคนได้ โดยที่เราไม่ได้ไปทำงานกับคนเหล่านั้นเลย เราทำกับสี่คนนะคะ วันนี้อาจารย์ศริยา ขายอาชีพมานานละ วันนี้จะขายสินค้าด้วย แล้วขายสินค้าชนิดที่แบบว่า ครบถ้วนเลยจากภายในสู่ภายนอกจากภายนอกสู่ภายในทุกอย่างครบวันนี้เชื่อว่าสิ้นปีนี้นะคะหนูว่าสิ้นปีนี้ไฮเวิร์คช็อปจะถึงจุดโมเมนตัมแล้วค่ะ จุดโมเมนตัมคือตอนนี้ หลายๆคนรู้จักไฮแต่อาจจะรู้จักไฮไม่ดีรู้จักไฮในไม่ชัดเจนนะคะแต่สิ้นปีนี้แน่นอนว่าพวกเราเนี่ยกองทัพพวกเราแนวหน้าแล้วก็จะบุกไปบุกไปบุกไปเนี่ยค่ะสิ้นปีนี้ไฮถึงจุดโมเมนตัมแน่นอนค่ะ เรายินดีที่จะเดิน กองทัพนี้ไปกับอาจารย์ศริยานะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรนะคะต้อง ขอบพระคุณอาจารย์ศริยาขอบพระคุณคุณชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณ
ค่ะนางฟ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีทุกท่าน ขอบใจหลายๆ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยววันหลังก็ถึงคิวนิรันดร์นะครับขึ้นพูดบ้างนะครับผม